เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
อะไร หนูทำอะไรหนูเพิ่งตื่นนอนน่ะไม่รู้เรื่องเลยใครเล่นไอจีก็ไม่รู้เมื่อเช้า
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ ลงอีกแล้วนะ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 
หนูเพิ่งตื่นนอนหนูไม่ได้ลงซะหน่อยใครไม่รู้ทำ
เสร็จแล้ว คนสวย
อ้าว ถามก็ยิ้มเขินอะไร เฮ้ยพ่อมีอะไรเฮ้ยแต่พ่อแดงว่ะ
ผมเขาเสียผมเราไม่ได้เสียนะ
นี่
แล้วบอกทำไม่เป็น
ฮะ
เคยทำให้ใครเหรอคะ
หนูเป็นคนแรกเลยที่พี่ทำผมให้ พี่เปิดทุกอย่างปิดแล้วนะครับอย่างเดียวเรื่องหัวใจผมปิดแล้วกัน ปิดแล้วนะครับอย่างเดียวเรื่องหัวใจผมปิดแล้วกัน